รูปแบบแนวทางตำลาวพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยงชาแนลละค่ะ ประสบโชคค่ะ
เออ
สำหรับแนวทางคลิปนี้ก็จะเป็นส้มตำลาว
อืม
ตำลาวสายจับคู่ของเขาเนี่ยหลุดไป3วันแล้วค่ะท่านผู้ชม หลุดไป3มื้อแล้วค่ะท่านผู้ชมหลุดจริงๆค่ะแอดไม่ได้โปรโมท
ปกติมันเคยหลุดยาวปานนี้บ่
มันเคยหลุดยาวครั้งหนึ่งหลังจากที่มันเดินดีๆตั้งแต่งวดก่อนนี้ได้20งวดจำได้ถึง20งวดบอก17 18งวด
เออ เออ
17 18งวดมาหลุด3งวดแบบนี้เลยค่ะจนว่าเงียบหมดห้องนะ <laughs> ในห้องจนว่าเงียบหมดค่ะ
เออ
แล้วแกกลับมาเดินค่ะแต่ว่ากับมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ
หลุดยาวๆ
อันนี้รอบที่สองละรอบที่สองละสำหรับ จับคู่เขา3วันน่ะ
เออ
แต่ว่าสายตารางสายเด่นนี่เราก็เดินมาเรื่อยๆของเราแต่ว่าเสียงเราจับคู่แอดอาจจะจับคู่บ่ถูก
อืม เออ
แต่ว่าตัวเด่นมันก็มาได้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
แอดก็อยากให้แนมเบิ่งตัวเด่นหรือว่าในตารางก่อนก็ได้ค่ะ
มันโดนเลยเนาะมันหลุดยาวๆนี่เนาะ
แม่น หลุดระยะแบบนี้นานแล้วค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่เริ่มแอดเริ่มเฮ็ดส้มตำลาว
เออ
เดินมา17 18งวดนี่แหละก็มาหลุด3งวดแบบนี้แหละจนว่าเงียบมิดซีรี
เออ
สายเด่นค่ะสายเด่นเข้าที่กระดานล่างของงวดที่ผ่านมา
มื้อนี้ก็ให้ปังๆพี่น้อง FC
2 กับ 5ก็เข้าไปที่51ค่ะ
เออ
เพียงแต่ว่าแอดจับคู่บ่ถูกค่ะท่านผู้ชม
อืม
สายตารางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปทั้งบนทั้งล่างก็คือที่15และก็ 16อันนี้สายตาราง
มื้อนี้ก็ เออ
แล้วก็เข้าประเด็นพร้อมเลยค่ะท่านผู้ชม
เออ
มันจับคู่น่ะหลุด
ตอนแรกมัน3ตัวพุ่นบ่
ตารางนี่2ตัวค่ะเพราะวันนี้ 1ตัวเดียว
อืม อืม
มันเป็น116สำหรับมื้อนี้ค่ะ ท่านใดที่ยังบ่ทันชื่นชอบค่ะมองเป็นเปรียบเทียบชนนะค่ะท่านผู้ชม ไอ้มันความมักอยู่ตัวนี้แหละจะคอยหยิบจับค่ะท่านผู้ชมจะคอยหยิบจับเพราะว่าแอดจะนำเสนอเป็นแค่แนวทาง3งวดแล้วงวดที่4เขาจะผ่านหรือผ่าน
มื้อนี้จ้างกับบ่หลุด
มั่นใจ แอดมั่นใจของแอดว่ามื้อนี้แอดต้องผ่าน
เออ จ้างกับบ่หลุดเพราะว่ามันเคยเฮ็ดมาเลยเด้อพี่น้อง FC
แม่นค่ะอ่ะเตรียมตัวเตรียมใจไว้ค่ะท่านผู้ชมชอบจะคอยหยิบจับค่ะบนกันล่างค่ะสายเด่นค่ะ
ตัว 5กับ6วงกลมที่5
วงกลมไปที่5
อันนี้บนกันล่าง
บนกันล่างเด่น เด่นเนี่ยบางครั้งท่านใดที่ไม่ชอบ5กับมองที่6ค่ะมองที่6ค่ะ
เออ
สำหรับสายล่างกันบนค่ะ
ล่างกันบนวันนี้ครับพี่น้อง FC ตัวเด่น อยู่ที่0กับ1วงกลมอยู่ที่1อันนี้เป็นล่างกันบน
ค่ะมีล่างกันบน สายงบน้อยค่ะแอดนี่หลุดมา3มื้อแล้วสายงบน้อยแอด
เออ
อ่ะสายงบน้อยค่ะแต่ว่าก็ว่าเป็นอย่างเรียกนักสู้
เอา แม่นบ่งบน้อยวันนี้อยู่ที่
50 51
6 เออ
60 61กันที่65แล้วก็10 ระวังหลายที่สุดระวังหลายกระโมกับคือที่
60 เออ 9 กับ 6
10 10ค่ะท่านผู้ชม 10นี่10นี่คู่กันมาเนี่ย
10ดิ เออ มันออกมาแปลกๆเนาะ
สำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชม ค่ะระวังเนี่ยจะต้องเป็นระวังที่1แอดคิดว่าศูนย์มันจะมา20 10แบบนี้แหละ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าศูนย์หลายคิดว่าเป็นศูนย์เนาะ
อืม
แต่ว่าตามสูตรของเขานะเป็นหนึ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
โอ้
เด่นที่หนึ่ง
ตามสูตรนะเจ๊
แต่ว่าเมื่อคืนนี่นั่นฝันว่าศูนย์ ศูนย์หลาย สำหรับจับคู่ค่ะจับคู่นี่หลุดไป3วันเลยนะคะท่านผู้ชม มองเป็นแนวทางนะคะมองเป็นแนวทาง
เออ
มักก็จังค่อยเอาบ่มักมองเป็นแนวทางได้ค่ะ
มื้อนี้
มองเป็นแนวทางได้
มันจะมีรอบที่4อยู่บ่มื้อนี้เพราะว่าปกติมันบ่เคยเป็นจังซี่นะพี่น้อง
<laughs> หวังว่าเขาจะฟังค่ะ
ตารางวันนี้ครับพี่น้อง FC อยู่ที่
ตารางใช่ไหมตาราง
ตารางวันนี้อยู่ที่901 567 901 567 ตัวเน้นอยู่ที่1กับ5เอา1 กับ5ไปจับบนคือจะอย่างเราบอกนะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ 1 กับ5ค่ะ คือแอดวานแหละท่านถ้าบ่มัก1กับ5ที่แอดขีดเส้นใต้ไว้เนี่ยก็ไปมองที่0ค่ะไปมองที่0 6กับ9นี่มันมีกรรมของมันแล้วค่ะท่านผู้ชม6กับ9ค่ะบ่มัก6น้ำเจ้าได้ขึ้นไปหยิบเอา9ได้เลยค่ะ
เออมันจับได้ตัวแล้ว
แต่เป็นแมนค่ะไม่โตแล้วค่ะท่านผู้ชมคือสำหรับตารางงวดที่ผ่านมาค่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้มันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างไหมเรากลับไปรอรุ่นกัน รอรุ่นกัน
สายตารางนี่มักกันแล้วพี่น้อง FC
บ่มีใครรู้ได้ว่ามันจะออกตัวใดค่ะท่านผู้ชมบ่มีตัวใดแต่ว่าที่จริง ตำลาวเนี่ยถ้ามันดังๆมันก็หายคือกันนะค่ะท่านผู้ชม
เออ
คนนั่นมาแดอาจารย์นั่นมาแดอาจารย์นี่มาแดก็หายคือกันค่ะ
ดังแห้งๆก็บ่ได้
แม่น
โอ
ไอ้แห้งบ่ได้เหมือนไทยนี่เลยค่ะท่านผู้ชม
ไข้กับไอแห้งบ่ได้ พี่น้อง
<laughs> ไอแห้งไม่ได้หายเลยค่ะท่านผู้ชม
เตะขาปรับเลยเจ
<coughs> ไปจับคู่ล่างกันบนค่ะ
จับคู่ล่างกันบนวันนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านอยู่ที่15 16 17 20 50 70ตัวเน้นอยู่ที่15และ20เด้อพี่น้องอันนี้เป็นล่างกันบนครับพี่น้อง
ค่ะ
FC ครับ
ขันมาตั้งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ถ้ามาตั้งงวดที่ผ่านมา
ทั้งบนทั้งล่าง
ตารางจับมันเนี่ยมันไปตามวันค่ะท่านผู้ชมตารางจับมันไปตามวัน เมื่อนี้สิออกวันจันทร์เขาก็ต้องไปเบิ่งวันจันทร์ไปออกวันอังคารไปออกวันพุธเขาก็ไปเบิ่งวันพุธค่ะ บ่เกี่ยวกันแต่ว่าตารางย้อนหลังค่ะขึ้นถึงมาย้อนหลังค่ะ อันไหนที่ชอบหนึ่งกับเบิ้งค่ะ
ตัวบน
อันนี้สำหรับสายบนกับล่างค่ะ
ชุดบนพี่น้อง FC มื้อนี้ชุดบนกันล่างอยู่ที่จับคู่54 57 59 67 60 63ตัวเน้นอยู่ที่59และ60เด้อพี่น้องตัวเน้นก็คือตัววงเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะตัวเน้นก็คือตัววง
อันนี้ก็ชุดบนกันล่าง
ชุดบนกันล่าง แล้วก็มีเลขฝันค่ะท่านผู้ชม เลขฝันท่านใดอยากเอาไปส้มตำลาว ก็เอาไปลองพิจารณาเบิ่งค่ะลองพิจารณาเป็นแนวทางนะคะเดี๋ยวจะว่าถ้าสมมติออกมาแล้วก็จะว่า แอดก็บอกให้ฟังแน่ อันนี้ฝากไว้เป็นแนวทางค่ะฝากไว้เป็นแนวทาง
ปัจจุบันบ่บอกกัน
แมนแอดฝันว่าแมวคาบเลขมาให้ แมวคาบเลขมาให้4ตัวค่ะ
ยะ
4ตัวค่ะ24 24 81จำไว้นะคะท่านผู้ชม2481แมวคาบเลขมาให้เพื่อท่านใดอยากเอาไปส้มตำลาว แบบนี้ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือความฝัน
2481
2481ค่ะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางความฝันท่านใดชอบก็หยิบจับท่านใดบ่ชอบก็มองเป็นแนวทางได้คือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม
แต่มันบ่ได้อยู่ในสูตรบ่ได้อยู่ในชุด
แม่น ในชุดบ่มีค่ะในชุดบ่มี
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักเลขฝันว่าเขา ช่องจับคู่ตัวบ่เข้าข้อยเอาเลขฝันเจ้าดีกว่าก็แล้วแต่พี่น้อง FC
เลขฝันก็มีเลขหนึ่งค่ะเป็น18ของแอดบ่มี18ไม่ฮอด17ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะรวยไปเป็นความฝัน17 18แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ฝากไว้เป็นแนวทาง
แม่นฝากไว้เป็นแนวทาง
มาช่วงห้าหมานเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ห้า มื้อนี้ปังๆเฮ่ๆให้มันทั้งบนทั้งล่างจับมือเนี่ยนะ พี่น้อง FC ทุกท่านคือจะได้เฮ่จึงกลับมาขึ้นมาอยู่ดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าหลุดยาวเต็มที่ไม่เกิน3วันมื้อนี้มาลุ้นกันสิปัก
สาธุเนาะ แม่น ค่ะค่ะ ก็ฝันอยู่ค่ะคอนที่แกล้งนะฝันอีกอยู่ว่า แมวคาบเนื้อมาให้ หลังจากที่คาบเลข2481มาให้แล้วนะเมื่อคืนนี้มาคาบเนื้อมาให้อีกค่ะท่านผู้ชม
ห่วย
ท่านใดก็ขอให้เข้าเลยค่ะสาธุ <laughs> ค่ะ
โชคหมานลำเลือบจงคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านครับพี่น้อง FC ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามไว้พี่น้องกดติดตามหน้าช่องไว้นะพี่น้อง
ค่ะ
FC สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวจะพลาดช็อตเด็ดได้พี่น้องมากดติดตามไว้นะขอบคุณครับ
ค่ะ